ทำบุญกับพระปลอมได้ขึ้นสวรรค์ ทำบุญกับพระอรหันต์กลับตกนรก เป็นเรื่องจริงอิงตามหลักพุทธ ฟังให้เข้าใจ เวลาทำบุญจะได้ไม่เคลือบแคลง ปรับเจตนาให้เป็น บุญย่อมสำเร็จตามประสงค์ สามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นคนยากจนมาก หาเลี้ยงชีพด้วยการขอทานเดินทางมาอาศัย อยู่ที่ศาลาแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่นอกกำแพงเมือง ในขณะที่พักอยู่นั้นภรรยาซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์เกิดอาการแพ้ท้อง อยากจะบริโภคอาหารที่พระราชาเสวย จึงอ้อนวอนสามีให้ไปหามาให้ บอกว่าหากมิได้บริโภคอาหารที่ต้องการนี้ จะต้องตายเป็นแน่แท้ ฝ่ายสามีผู้มีกรรมทนคำอ้อนวอนต่อไปไม่ไหว และเกรงว่านางจะตาย จึงคิดอุบายปลอมตัวเป็นพระภิกษุ และด้วยความที่ปลอมตัวมาใหม่ๆ จึงระมัดระวังตัวมาก ดูเหมือนเป็นผู้สำรวม เดินอุ้มบาตรไปในพระราชวังเพื่อรับบิณฑบาต ขณะนั้นเป็นเวลาที่พระราชาจักเสวยพระกยาหารพอดี เมื่อทอดพระเนตรเห็นพระภิกษุเดินด้วยกิริยาอาการสำรวมมากเช่นนั้น ทรงจินตนาการว่า ภิกษุนี้มีกิริยาอาการสำรวมน่าเลื่อมใสเป็นหนักหนา คงเป็นพระที่ทรงคุณวิเศษสักอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแม่นมั่น ทรงนำพระกรยาหารอันเลิศรสที่จะเสวย ใส่ลงในบาตรจนหมด ด้วยจิตที่เลื่อมใสยิ่ง เมื่อพระภิกษุปลอมรับอาหารแล้วเดินจากไป ด้วยความเลื่อมใสอันมีอยู่มากมายในพระทัยของพระราชา จึงรับสั่งอำมาตย์คนสนิทให้รีบสะกดรอยตามไป เพื่อให้รู้ว่าพระท่านมาจากไหน จะไปพักที่ไหน เพื่อว่าวันต่อไปจะนิมนต์มารับบาตรในพระราชวังอีก ฝ่ายพระภิกษุปลอมนั้นเมื่อได้อาหารเต็มบาตรสมความปรารถนาแล้ว ก็ดีใจรีบเดินไปจนสุดกำแพงพระราชวัง เมื่อเห็นว่าปลอดผู้คนแล้ว จึงเปลื้องจีวรและสบงออกเป็นเพศคฤหัสถ์ตามเดิม แล้วนำเอาพระกรยาหารนั้นไปให้ภรรยาแพ้ท้องบริโภคตามความประสงค์ อำมาตย์ซึ่งสะกดรอยติดตามมาได้เห็นพฤติการนั้นโดยตลอด ก็บังเกิดความตกใจและสังเวชใจคิดว่า มาเจอคนที่ปลอมตัวเป็นพระเสียแล้ว จึงเข้าไปหวังจะจับไปรับโทษ แต่ด้วยความสงสาร จึงทำได้เพียงขับไล่สามีภรรยานั้นไป และห้ามกลับมาที่เมืองนี้อีกเป็นเด็ดขาด หลังจากนั้นก็เดินทางกลับไปเฝ้าพระราชา พระราชาจึงตรัสถามว่าได้ความว่าอย่างไร บอกมาเร็วๆ พระนั้นอยู่วัดไหน อำมาตย์จึงใช้กุศโลบายเพื่อรักษาศรัทธาของพระราชาไว้ กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้าได้สะกดรอยตามพระรูปนั้นไป จนออกนอกกำแพงพระราชวัง พอตามไปสุดพระราชวังโน้น ท่านก็หายวับไปทันที ในที่นี้หมายถึง หายจากความเป็นพระ กลายเป็นคฤหัสถ์ไป พระราชาได้ฟังดังนั้นทรงโสมนัสมาก มิได้ซักความเพิ่มเติมอีกทรงคิดเอาเองว่า บุญของเราแท้ๆที่ได้ถวายทานแด่พระอรหันต์ทรงคุณพิเศษ ท่านเป็นพระอรหันต์จริงๆ ปาฏิหาริย์หายตัวได้ ทานที่ได้ถวายท่านในวันนี้ มีอานิสงส์มากเป็นทานที่ประเสริฐอย่างแน่ๆ พระราชาทรงบังเกิดความปิติเบิกบานใจ ในบุญที่ได้ทำเป็นยิ่งนัก ไม่นานหลังจากนั้นพระราชาก็เสด็จสวรรคต ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และก่อนที่จะสวรรคต พระองค์ก็ได้กำชับเหล่าอมาตย์ไว้ว่า เมื่อพระองค์สวรรคตแล้ว ให้ทำบุญอุทิศกุศลเพื่อเจาะจงพระองค์ด้วย ในคราวนั้นได้มีพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง เพิ่งออกจากฌานสมาบัติ ได้เที่ยวจาริกไปในพระนครเพื่อบิณฑบาต อำมาตย์คนเดิมได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้น ก็ได้นิมนต์ท่านเข้าไปรับภัตตาหารในพระราชวัง แต่ในใจก็รู้สึกคลางแคลงสงสัยในพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้นตลอดเวลา เนื่องจากครั้งก่อนเจอพระปลอมบวชเข้า จึงเกรงว่าในครั้งนี้ก็จะเป็นพระปลอมบวชเช่นกัน โดยหารู้ไม่ว่า ภิกษุที่ตนได้ถวายภัตตาหารอยู่นั้นคือ พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้สิ้นกิเลสอาสวะแล้วสิ้นเชิง เหล่ามหาอมาตย์นั้นได้ประมาทแล้วในพระอริยบุคคลโดยไม่รู้ตัว เพราะบุคคลไม่อาจทราบได้ว่าภิกษุรูปใด เป็นอริยบุคคล หรือไม่เป็นอริยบุคคล หรือเป็นผู้ทุศีล เหตุเพราะว่าพระอริยบุคคลใดก็ตาม ท่านจะไม่สามารถประกาศได้ว่าตนนั้นเป็นอริยบุคคลแล้ว ฉะนั้นการถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนี้ นอกจากจะไม่เกิดกุศลแล้ว ยังทำให้อมาตย์นั้นได้หนทางไปสู่อบาย ในโลกหน้าโดยไม่รู้ตัวอีกด้วย ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับฟัง การให้ทาน ก่อนให้ดีใจ กำลังให้มีใจผ่องใส ครั้งให้เสร็จแล้วก็มีความเบิกบานใจ บุญกุศลก็ย่อมเกิดแน่นอน ฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูว่า เรื่องราวที่เล่ามานั้นเป็นจริงประการใด ก็จงใช้สติใช้ปัญญา พินิจพิจารณา ตามเหตุตามปัจจัย ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ขอการฟังธรรมะทุกครั้งจงเป็นพลวะปัจจัย จงเป็นอัธยาศัย จงเป็นนิสัย ติดตามไป ทุกภพทุกชาติจนกว่าจะบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน ทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญพร
බාහුං සහස්ස මභිනිම් මීත සායුධං තං ගිරිමේඛලං උදිත ගෝර සාසේන මාරං දානාදි ධම්ම විධිනා.